ใครอีกแล้ววาสนาบัวแก้วเนี่ย ไปนอน คนเรานะจิตใต้สำนึกมันไม่ต้องมีใครมาบอกหรอก บล็อกไปแล้วรำคาญ ร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะจ๊ะ จะต้องอยากจะมีส่วน รู้เห็นอยากจะออกเสียงออก แต่ว่าโง่ ชีวิตไม่ต้องทำอะไรกันเลยดึงเรื่องนั้นเรื่องนี้ดราม่าชีวิต อยากมีบท อยากมีบทพูดมีโทรศัพท์มีแค่มีแป้นพิมพ์แค่นั้นแหละ อยากพิมพ์ฉันชอบฉันชอบแป้นพิมพ์ฉัน I love ฉันอยากชอบ ฉันอยากพิมพ์
เดี๋ยวฉันมานะ
เล่นที่นาวานะนาวานวานครครับ เป็นกลุ่มปิดครับ
เห็นแล้วคิดถึง
ไม่มีใครลืมใครหรอก
เนี่ยมัน นี่ตัวใหม่หรือตัวเก่า
นะถามแบบอยากถามเฉยๆอะ
เป็นประกายอ่ะ
จริงไม่มีใครลืมใครเขาอยู่กันมาตั้งกี่ปีเขาจะมาลืมกันง่ายๆได้ไง
เลี้ยงแต่ว่าเขารู้สึกรัก
ความทรงจำดีๆเขาก็มีกันเยอะแยะเขาจะมาลืมอะไรกัน ไม่ต้องมาพูดให้คนอื่นเขาอันนั้นหรอก ใช่ปะ ลืมแล้วเหรอคะนู่นนี่นั่นไปนอน ไปนอนใจ เขาอยู่กันมาตั้งกี่ปีจะลง มันลืมง่ายเหมือนลืมถุงเท้าไปแล้ว เออ เสียงโอเคอยู่ครับแต่ดีขึ้นมานิดนึงแต่ว่ายังไม่ยังมาแบบไม่เต็มร้อยจริงๆก็ พยายามแบบว่าไม่พูดแบบว่า พยายามแบบไม่พูดเสียงแบบวักวากตวาดตวาดเลย safe safe กลุ่มปิดค่ะ เป็นเอ่อทักที่เพจ เอ้ย ทักที่บ้านฟ้าของ ของเอ่อนาวา รังสิตใช่ป่ะขวัญทัก
วานาวาแล้วหมอ
นาวไม่ใช่หมายถึงที่ทักอะ
ใช่
ที่ทักซื้อกลุ่มปิดอะครับ
อ๋อ
ใช่เขาถาม